สวัสดีครับ วันนี้วันที่
แต่ ถ่ายอีกมั่งเดียวมั้ง
18 ตุลาคม พ.ศ. 2563
วันนี้เมียไม่ได้วิทน้ำแล้ว
ฝนก็ยังไม่หยุดสักที นี่ก็ยิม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 มาโปรยเหมือนหิมะ
เออ
มาเก็บบรรยากาศตอนนี้
ฝนเยอะจักรจัน
ฝนเยอะจักจั่น นี่แม่วัน <laughs> ทำความสะอาดรอบบ้าน ตอนนี้อยู่กัน3 คน <laughs> ทำอะไรครับแม่
เช็คขี้ดิน
วันนี้ใส่เสื้อส้มสีสดใส
ยกนิ้วสู้ค่ะ
<laughs> นี่ฝนก็กำลังยิ้มยิ้มนกมันตกใจผมมันบินไปพูด ทำอะไรไม่ได้เลย
มันนี่เอ้ยมันนี่มาช่วยมันนี่ มันนี่ห้อง ไม่มาสักทีเลยมันนี่จ้ะ
วันนี้ผลงานวันนี้ทำได้แค่นี้ ทำได้แค่ เทขา โต๊ะยังเอาไปตากข้างนอกไม่ได้เลย มีฝน
ว่าจะทำน้ำจิ้มไม่ทำ เทวดาร้องไห้ เทวดาร้องไห้อยู่
ปุกกี้ก็หนาว
น้ำตรงนี้ออกเลย
ครับ นี่น้ำก็แช่ตรงหน้าห้อง แม่วันก็คอยวิทย์
ออกเลย
ครับ
ตั้งไปแป๊บเดียวมา ไล่มามุมนู่นมุมนู่น
เมียกินอิ่มแล้วไปล้างถ้วยมาแล้ว ฝนก็ตกยิ้มยิ้ม แฉะไปหมดเลย <laughs> นก เฉอะแฉะไปหมดตอนนี้ก็ฝนก็ยังยิ้มยิ้มอยู่ เดินออกมาถ่าย ไปดูเล่น <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ